แต่คันเร่งไว้ให้รถวิ่งเรื่อยๆค่ะอย่าปล่อยให้รถไหลไปเอง ตอนนี้ครูสอนอยู่ที่คลองหกนะคะคลองหกคลองหลวงปทุมธานี สอนพี่เอเป็นวันที่สอง ตอนนี้เราฝึกพื้นฐานการขับกันอยู่ ฝึกขับรถให้ตรงทางฝึกเลี้ยวฝึกใช้เบรก พี่เอไปเรียนโรงเรียนมาแล้วพี่เอไปเรียนมาแล้ว มีใบขับขี่แล้ว แต่ขับรถไม่ได้ไป ไม่ได้นี่ไม่ได้เลยด้วยนะ ไม่ใช่ไม่คล่องนะคะไม่ได้เลย ไม่ได้เลยนี่ทุกพูดเนี่ยไม่ได้ว่าพี่เอนะ แต่คือไปเรียนมาแล้วมันไม่ได้อะไร อ่ะพี่เอเปิดสัญญาณไฟเลี้ยวขวาค่ะ อืมเปิดสัญญาณไฟแล้วทำไงมองกระจกข้างไหมเออเตรียมตัวนู่นนี่นั่นมองไปบนสะพานมองข้ามไปฝั่งโน้นสิมีใครเลี้ยวข้ามมาไหมนู่นนี่นั่นเอออย่านั่งตาค้างตาลอยนี่เราวิ่งให้ถึงสะพาน ให้ถึงสะพานอ่ะทำไงเท้าวางที่เบรกก่อนเลี้ยวอ่ะ ถึงคอสะพานก่อนพี่เอดูตื่นตัวถึงคอสะพานไปเลี้ยวพี่เอเลี้ยวมาค่อยๆพอ รถเลี้ยวยังพี่เอว่ามันเลี้ยวขึ้นสะพานได้ยังได้แล้วเออมาแตะคันเร่งเบาๆพี่เอ แตะ เบาๆ คืนค่อยๆคืนประคอง อ่ะ อย่าเพิ่งคืนหมดใช่ไหมพอคืนหมดแล้วมันเข้าคอคืนเนี่ยตรงแล้วพี่เอ พี่อย่าตาลอยนะพี่เอมองทางมองทางที่ซ้ายหน่อยพี่เอรถมา เออคืนปรับแล้วคืนสีเท้าอยู่ที่ไหนเนี่ยอ๋อเหยียบคันเร่งลงได้ด้วยเบรก แล้วพี่เอจะเบรกทันไหมถ้าไม่เบรกลงมาหืเบรกชะลอไม่ใช่เบรกจอดหันรถไปทางขวาเปิดสัญญาณไฟหรือยังเบรกจอด พี่เอตื่น พี่เอมองแต่ว่ารถมาไหมรถมาไหมพี่เอได้ดูไหมว่าเราต้องจอดที่ไหน จอดที่ทางเออแล้วหันหน้ารถไปหรือยังจอด จอดให้ดีพี่เอแล้วตั้งใจไปอย่างดีมองซ้ายขวา ซ้ายว่างไหมขวาว่างไหมว่างไปปล่อยเบรกเลี้ยวตั้งใจเลี้ยวด้วยค่ะ เลนซ้ายอยู่ที่ไหนหาให้เจออย่ามองหัวรถค่ะไป ไปไหนพี่เอครูว่ารถกำลังจะไปเลนขวาไปคลองแล้วนะ คืนมาไป คืน ไปแตะคันเร่งไปพี่เอรถจะชน อย่าเลี้ยวแบบนี้อีกให้มองทางแล้วอย่าหมุนมั่วเพราะการที่เราแตะคันเร่งไปเนี่ยทำให้รถเรานู่นวิ่งไปคลองค่ะ ครูสอนแล้วว่าทำไมรถมันถึงไม่เลี้ยวถามว่าเมื่อกี้นะทำไมมันถึงเลี้ยวไม่เสร็จสักทีหนึ่งก็รถเรามันไม่วิ่งไงพี่
ต้องแตะคันเร่ง
อ่ะใช่ก็รถมันไม่วิ่งไงมันต้องแตะคันเร่ง รถคันนี้นะคะขับยากปล่อยเบรกรถไม่วิ่งรถแต่ละคันครูเคยบอกแล้วมันไม่เหมือนกันต่อให้เป็นรถเก๋งเกียร์ออโต้เนี่ยก็ไม่เหมือน คันนี้นะคะปล่อยเบรกรถไม่วิ่งต้องแตะคันเร่ง พอเมื่อไหร่ถ้าปล่อยคันเร่งปุ๊บรถ ดึงเลยรถมันจะช้าลงเลยรถจะไม่วิ่งหรือไม่ไหลมันไม่มีแรงไหลไม่เหมือนรถคันอื่น ซูซูกิจะขับยาก ตัวนี้นะคะตัวสวิฟยังดีกว่านี้นะ สวิฟเนี่ยเป็นปกติคือปล่อยเบรกรถวิ่งไหล รถวิ่งไหลได้ แต่ตัวเนี้ยซูซูกิตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบเนี้ยมันจะขับยากทั้งเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้เลยเกียร์ธรรมดาก็ขับยาก ไป ตื่นตัวถ้าอยากขับรถเป็นต้องตื่นตัว คนที่เขาขับเป็นเขาทำยังไงกัน เขามองซ้ายมองขวาเขาเบรกเขาชะลอกันตรงไหน อะไรยังไงเรานึกต้องมีจินตนาการ จินตนาการกับคิดไปเองนี่มันเหมือนกันนะ
ไม่เหมือน
ไป เออ จินตนาการคือจินตนาการว่าเอ๊ะมันต้องอย่างนั้นอย่างนี้ใช่
มันต้องอย่างนี้มันผ่านมันพ้นแต่ชีวิตจริงมันไม่ใช่มันไม่พ้น
เออ อืม มองเวลาที่พี่นั่งข้างเนี่ยพี่คิดอะไรได้พี่มองอะไรบ้างเวลาพี่ขับพี่ก็ต้องทำแบบนั้นคิดแบบนั้นมองให้เห็นมองแบบมีสติเอออันนี้ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้เลี้ยวอันนี้ไม่เลี้ยว ถึงตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะถึงตรงไหนเฮ้ยถึงคอสะพานแล้วนะครูบอกว่าถึงคอสะพานแล้วต้องเลี้ยวแล้วนะอย่างเงี้ย ไป เมื่อวานเรียนวันแรกพี่เอไม่ได้อะไรเลยเลี้ยวก็ไม่ได้เบรกก็ไม่ได้วันนี้ดีขึ้นแล้วนะคะ ดีขึ้นรู้สึกว่าเบรก ก็ยังมีเบรกหัวทิ่มหัวทิ่มเบรกแรงเกินไปด้วยความยังยังกลัวและอยู่ในภวังค์อยู่ แต่ครูเชื่อว่าถ้าเราตั้งใจเบรกดีๆมันก็จะทำได้ ไป อย่างวันนี้นะครูบอกว่าอยากให้ครูจับพวงมาลัยอีก คนขับต้องเป็นคนหมุนเองเลี้ยวเองแล้วครูดุนะครูดุเสียงดังเลย
โดนตีแล้วด้วยค่ะ
โดนตีเออ
โดนตีแรงด้วยค่ะ
ไม่งั้นพี่เอจะทำได้ไหมล่ะดูสินี่พี่เอหมุนเองครูบอกว่าอย่าให้ครูหมุนเองนะถ้าครูหมุนถ้าครูเป็นคนหมุนให้นี่คือห่วยแต่คนขับขับไม่ได้ไงครูถึงต้องเป็นคนหมุนให้คือมันแย่มากอ่ะไม่ใช่สิเราเป็นคนขับได้เราต้องไปจ้ะ
ใช่ค่ะ เราต้องไปนะคะ ต้องไปค่ะ
เราเป็นคนขับอ่ะ เราต้องหมุนเองสิ ไม่ใช่ครูหมุนให้ไม่ได้ พี่เอโดนตีเพราะว่าเพราะอะไร เพราะหล่น ทำไอ้สิ่งที่ครูบอกว่าไม่ให้ทำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่เอไขว้มือ
หมุนไขว้มือหมุนพวงมาลัยมั่วพันไปหมด
เออแล้วทำไงมันจะชนนั่นนะถ้าเป็นอย่างนั้นนะแล้วดูสิพอโดนครูตีพี่เอก็จะได้เตือนตัวเองไง ไม่ได้ครู
ว่าห้ามพันห้ามพันห้ามไอ้นี่
เออห้ามไขว้
ให้ชะลอ
ห้าม เออชะลอค่อยๆหมุนค่อยๆคืนแล้วที่สำคัญคืออะไรฟังครู
ชะลอชะลอ ค่ะ
เออถ้าโดนตีเนี่ยจะฟังครูแต่ถ้าไม่โดนตี
เมื่อวานเมื่อวานพี่ไม่ได้ฟังอะไรครูเลยคิดแต่อยากจะทำอย่างเดียวพยายามอย่างเดียว
เออ พยายามจะทำให้ได้
ไม่ได้อะไรเลย
เออไม่ได้อะไรเลยนะ เรียนกับครูเพนต้องฟังครูเห็นไหมวันนี้ก็เริ่มได้ใช่ไหมพี่เอเอ้าทำไมฟังครูแล้วฉันก็ทำได้
ค่ะ เพราะโดนตีด้วยค่ะ
เออ นี่เราถามว่าครูอยากตีไหมครูพูดเบาๆพูดพอๆ
ครูไม่อยากตีเพราะว่าถ้าพูดเบาพี่ก็สติไม่มา
อืม เออนั่งลอยอยู่มืออยู่กลัวอยู่ลนอยู่ เพราะเมื่อวานเนี้ยพอเริ่มเรียนปุ๊บนะครูก็บอกเลยพี่เอพี่เอเนี่ยลนนะเนี่ยครูยังไม่ได้ดุเลยนะพี่เอก็เริ่มลนแล้วอะยังไม่ได้ดุเลยพูดเบาๆเนี่ยอ่ะไปวิ่งวิ่งไปแล้ววิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป เออวิ่งไปแล้วก่อนที่รถคันนั้นจะมาเนี่ยพี่เราถึงก่อนนะ อ่ะชะลอหน่อยชะลอเบรกเบรกอ่ะปล่อยเบรกปล่อยดิปล่อยปล่อยให้มันวิ่ง พี่เอว่ามันถึงสะพานหรือยังเนี่ยเออไปเลี้ยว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 พี่เอหมุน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  พอ อ่ะขึ้นไปแล้วแตะคันเร่งกันไปเบาๆ อ่ะขึ้นขึ้น ดูพี่เมย์เอจับพวงมาลัยสิ ทำไมเอาสองมือไปรวมกันน่ะ ขึ้นตรง เมื่อกี้ไปดูคลิปนะพอเขาบอกให้คืนตรงพี่เอนิ่งกริบเลย แล้วมือสองมือทำไมไปรวมมาอยู่ข้างบนตอนที่เราหมุนพวงมาลัย เหยียบเบรกไว้ ปล่อยเบรกแล้วไป ปรับหน้ารถให้ตรงด้วยค่ะเร็วปรับหน้ารถเอียงปรับ มองไปนู่นสิพี่มองไปไกลๆเบรกทำไมรถมันไหลมา พี่เอกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย พี่เอนึกสิเร็ว เดี๋ยวหยุดหยุดรถสิพี่เอ หยุด เรากำลังทำอะไรอยู่พี่เอ
เรากำลังจะเลี้ยวขวา
แล้วทำไมรถมันนิ่งอย่างเงี้ยทำไมมันนิ่งตรงอย่างเงี้ยพี่เอพี่เอลองมองข้างหน้าสิ เราจะเลี้ยวขวาทางนู้นแต่ทำไมหน้ารถเรามันตรงมาทางเนี้ยพี่เอว่าหืม ทำไมหน้ารถเรามันตรงไปข้างล่างอย่างเงี้ยแล้วมันจะเลี้ยวยังไงอะพี่ มองทะลุสะพานไปซ้ายว่าง ปล่อยเบรกน้อยๆพี่เอไปเลี้ยวขวาไปหมุนต่อหมุนที่พี่เอหมุนไปมันไม่พอหรอก เลนซ้ายมองเลนซ้ายอย่ามองป่าหญ้าค่ะคืน คืน เร็วรถมา ไปแต่คันเร่งเบาๆรถสวนมาหน่อยแล้วมองที่ไหนถ้ารถสวนมา
มองข้างหน้า
มองข้างหน้ามองเลนซ้ายทางของเรา
ค่ะ
พี่เอหมุนพวงมาลัยไวไปครูเห็นปรับตั้งสามรอบแล้วรถยังไม่ตรง หมุนแล้วคืนหมุนแล้วคืนหมุนแล้วคืนโดยที่รถมันยังไม่ไปเลยมันยังไม่ตรงเลย เมื่อกี้ยังไม่ถึงสะพานเลยรีบข้าม รีบข้ามนำคือเบี่ยงนิดเดียวแต่ไม่ใช่เลี้ยวเลยมันยังไม่ถึงคอสะพานไอ้ที่ข้ามมาน่ะมีรถหกล้อมาน่ะ ก็ให้ถึงก่อนสิแล้วเวลาเบรกก็จะไปเบรกแรงค่ะเบรกแล้วปล่อยออกมันจะได้วิ่งต่อได้แล้วเบรกแรงเกินไปเบรกเยอะเกินไปทำให้รถมันช้าลงเยอะเกินไปพอปล่อยเบรกอ่ะรถไม่วิ่งแล้ว พอแตะเบรกพอรถช้าลงแล้วปล่อยเบรกให้มันไปต่อ ความเร็วมันจะได้ต่อเนื่องได้ แล้วเราจะเลี้ยวพี่เอเราจะอะไรลงไปเฉยๆตรงๆทางก็แคบเราจะเลี้ยวได้ยังไงถ้าหน้ารถเราไม่หันไปทางที่เราจะเลี้ยวไว้มันจะ
ต้องหมุนขวาไว้ก่อน
เออ หันหน้ารถไม่ใช่หมุนขวาค่ะพี่ หันหน้ารถไปทางขวาค่ะจะเลี้ยวซ้ายหันหน้ารถไปทางซ้ายหันหน้ารถไปแต่พี่บอกว่าหมุนขวาพี่ก็แค่หมุนขวานะแต่ก็ไม่รู้ว่าหน้ารถอาจจะไม่ไปก็ได้นะ เออหน้ารถอาจจะไม่ไปทางขวาก็ได้นะถ้าพี่คิดแค่ว่าแค่หมุนขวาน่ะ ก็หมุนแค่ไหนอะถ้าตัวเองบอกว่าหมุนขวาตัวเองก็จะไม่ได้ดูไงก็นี่ไงครูพี่หมุนขวาแล้วนะ แต่หน้ารถไปไหมไม่ไป
ไม่ไป
ถูกพี่ต้องบอกว่าหันหน้ารถไปทางขวาแล้วพี่ก็ดูว่าฉันต้องหันไปแค่ไหนมันถึงจะพอ มันถึงจะพอแบบพอดีอะ ว่าเออฉันไปต่อในรถฉันจะเลี้ยวไปเลนซ้ายได้นะ มันจะเลี้ยวได้ง่ายพี่ พี่ลองสังเกตสินั่งรถ เวลาเขาเลี้ยวเนี่ย ไม่ว่าทุกครั้งเลยเวลาที่เขาเลี้ยวเนี่ยเขาจะหันหน้ารถไปทางที่เขาจะเลี้ยว คนที่เขาขับรถไปแล้วทุกคนเหมือนกันหมดเลย เขาจะเลี้ยวซ้ายก็หันหน้ารถไปทางซ้ายไว้จะเลี้ยวขวาก็หันหน้ารถไปทางขวา ไม่ต้องดูใครดูครูก็ได้เวลาครูขับรถให้นั่งเนี่ย เนี่ยฝนมันลงบางๆพี่เอดัน ไอ้ที่ปัดน้ำฝนขึ้นขึ้น ยกขึ้นดันขึ้นเออทีเดียวใช้ปลายนิ้วสิพี่ไม่ต้องมาจับมัน ถ้าดันขึ้นทีนึงมันก็จะปัดแค่ทีเดียว แต่ถ้าเราเอาลงหนึ่งล็อกเนี่ย มันจะเปิดเองมันจะปัดเองนานๆปัดทีนึง ในนี้นะคะมีทั้งทางตรงโค้งแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวเนี่ยมันเป็นการเลี้ยวขึ้นสะพานมันก็เหมือนเลี้ยวเข้าซอยนั่นแหละเลี้ยวขึ้นสะพานเป็นก็เลี้ยวเข้าซอยเป็นที่สำคัญคือพี่เอเบรกไม่เป็นเลย เบรกไม่ได้เบรกจอดกับไปอยู่สองอย่างพอปล่อยเบรกรถไม่วิ่งด้วยรถพี่เอขับยาก ถ้าเป็นรถขับง่ายๆคือปล่อยเบรกแล้วรถมันวิ่งไงมันก็จะง่ายในการควบคุม มันจะมีแรงส่งแรงไหลทำให้แตะคันเร่งแล้วมันก็จะไม่ค่อยเกิน ขับเลยตรงทางไว้อย่ามองสิ่งแวดล้อมมองรถของเราไว้ไป สมควรตายไหมเนี่ยไอเด็กเนี่ย เปิดสัญญาณไฟเลี้ยวขวา แล้วพี่เอทำใหม่ดีๆ อ่ะเท้าวางเบรกได้แล้วค่ะเท้าวางเบรกเบรกชะลอชะลอนะไม่ใช่จอดพอรถถึงสะพานอ่ะมองขึ้นไปบนสะพานค่ะมองทางไปเลี้ยว เลี้ยวพอ ดูสิรถมันมาแล้วเนี่ยเอออ่ะค่อยๆคืน คืน ค่อยๆคืนพี่เอ เนี่ยดูสิพี่เอคืนตรงแล้วดูดูรถสิรถเข้าหาสะพานก็บอกว่าค่อยๆคืนจะหมุนไวทำไม เบรกชะลอ เบรกตอนลงเขาใช้เบรกลงพี่ไม่ต้องกลัวนะว่ามันจะวิ่งลงไม่ได้มันไหลลงได้ค่ะ นี่พอถึงคอสะพานทำไงหันรถไปทางขวา พี่เอ อย่าจอดครูบอกให้หันรถไปทางขวาไม่ใช่จอดพี่เอดูรถกินเลนขวาเลย รู้ไหมพี่เอทำไงจอดรถแล้วหมุนขวา เนี่ยก็พี่เอพูดกับครูเมื่อกี้เนี้ย ครูบอกว่านี่ถ้าเราจะเลี้ยวถ้าเราจะเลี้ยวทำไงคะพี่เอบอกหมุนขวา
มันต้องจอดแล้วหมุน จอดแล้วหมุน
ครูไม่ได้บอกให้จอดให้หมุนครูบอกให้ลงมาแล้วหันหน้ารถไปทางขวา พี่เอก็หัดฟังครูหน่อยเอาที่สมองคิดอีกแล้ว ครูไม่ได้ให้จอดรถแล้วหมุนนะพี่เอพี่เอไปเอาที่ไหนมาเนี่ย ครูบอกว่าให้ลงมาชะลอลงมาถึงคอสะพานชะลอลงมาแล้วหันหน้ารถไปทางขวา หมุนพวงมาลัยไปรถวิ่งด้วยสิจะได้รู้ไงว่าเราหมุนมากหรือหมุนน้อยนี่พี่เอจอดรถนู่นตั้งแต่อยู่คอสะพานอยู่ข้างบนนู่นนะจอดรถแล้วหมุนขวาแล้วก็วิ่งลงมาแล้วจะรู้ได้ไงที่เราหมุนไว้มันพอหรือไม่พอนี่ซ้ายขวาว่างไปปล่อยเบรก ไปเลี้ยวพี่เอ ตื่นไปแต่คันเร่งข้ามไปเดี๋ยวรถชน คืน ทำไมจะเลี้ยวแล้วหันซ้ายหันขวาอย่างนั้นล่ะพี่เอทำไมไม่มองทางทางอ่ะพี่เอมองซ้ายเลนซ้ายมองตาเนี่ยโฟกัสแต่เลนซ้ายอย่างเดียวไม่มองอะไรเลยนอกจากเลนซ้าย ไอ้จอดรถแล้วหมุนขวาเนี่ยไปเอาที่ไหนมาเนี่ยนึกย้อนกลับไปสิ ครูไม่เคยพูดนะว่าถ้าจะเลี้ยวเนี่ยหยุดรถแล้วหมุนขวาไว้มีแต่พี่เอที่พูดตั้งแต่สะพานนู่นละเมื่อกี้เนี่ยก็พูด ครูถามว่าเวลาจะเลี้ยวทำไงอ๋อให้หมุนขวา ครูไม่ได้พูดว่าครูไม่ได้บอกว่าหมุนขวาเนี่ยถ้าเราคิดว่าเราหมุนขวาเราก็จะหมุนขวาอย่างเดียวนี่ไงครูบอกให้หันหน้ารถไปทางขวาแล้วพี่จอดอยู่พี่จะหันหน้ารถไปทางขวาได้ยังไง จอดรถแล้วหมุน ครูไม่ได้ให้ทำ ครูให้เราชะลอมาถึงคอสะพานชะลอแล้วหันหน้ารถไปทางขวาแล้วจอด หันหน้ารถไปทางขวาแล้วถึงจอดไม่จะจอดแล้วหันหน้ารถไปทางขวา พี่เอาไหม นี่การที่ไม่ฟังครูนี่แหละ ได้ยินแล้วก็เอาแบบความคิดของตัวเอง เข้าใจว่าคิดว่า ครูบอกสิบได้แค่สองอ่ะอีกแปดจำไม่ได้ไม่ได้ฟังได้ฟังแค่สอง ไป ต้องตั้งใจฟังครูจะได้เข้าใจจริงๆว่าเอ๊ะที่ครูพูดเนี่ยครูสอนเนี่ยครูสอนอะไรไป จะได้ทำได้ถูกต้องจริงๆ และไอ้หมุนน่ะ ครูบอกแล้วให้ดูคลิปเยอะๆว่าเขาไม่ได้หมุนแบบพี่เอไหมแบบหมุนหมุนไปก่อนเงี้ย ไม่หมุนไปก่อนสิค่อยๆทยอยหมุนปรับประคองหน้ารถไปตามทางที่สำคัญคือพี่เอไม่ได้มองทางนี่แหละว่าทางมันอยู่ที่ไหนหาทางไม่เจอ มันก็เลยไปทางไม่ได้ ถ้าเราเห็นทางมือจะหมุนได้เองอัตโนมัติเป็นทุกคน แต่ถ้าเกิดใครมองไม่เห็นทางไม่ได้โฟกัสทางมือจะหมุนพวงมาลัยไม่ได้ แล้วก็จะบอกตัวเองว่าฉันกะระยะไม่ถูกไม่รู้ฉันจะหมุนแค่ไหนดี มันไม่ใช่การกะระยะนะ มันเป็นเพราะเรามองไม่เห็นทางเราไม่เคยมองทางไม่รู้เรามองอะไรอยู่ มองไปทั่วมองไปทั่วรถไปทั่วมือก็ไปทั่วไงมือก็จะหมุนไปทั่วๆหมุนไปมั่วๆไม่รู้ว่ามันพอหรือมันไม่พอ พอไม่พอขึ้นอยู่กับหน้ารถเราว่าหน้ารถเราหันไปทางไหม มันกำลังเลี้ยวแปลว่าพอแล้วมันยังไม่เลี้ยวแปลว่ายังไม่พอหมุนเพิ่มปรับประคองเอา เอาไหม วิ่งให้ถึงคอสะพาน แล้วระวังกระจกขวาซิเห็นไหมมีมอเตอร์ไซค์มาหนึ่งคันแปลว่าอะไรแปลว่าเราระวังว่าเอ๊ะมอเตอร์ไซค์จะแซงขวาเราเปล่าว่าไปถึงคอสะพาน อ่ะเบรกเท้าวางที่เบรกหน่อยอ่ะไปหันข้ามไปแล้วหัน หันหันหมุนเลี้ยวพอ เลี้ยวยังเลี้ยวแล้วจับไว้จับไว้ปรับเพิ่มนิดนึง เอออ่ะคืนคืนคืน อืมครูให้คืนชิดซ้ายหน่อยไหมรถทำไมอยู่กลางถนนเดี๋ยวเผื่อมีรถสวนมาเท้าวางที่ไหนเนี่ย เบรกสิเบรกเลย เออเบรกชะลอค่ะไม่ใช่เบรกหยุดพี่เอเบรกชะลอลงไปเบาๆหันรถไปทางขวาพี่เอหันหันแล้วจอด อ้าวจอดเบาๆสิขยับเบาๆเบรกจอดเออนั่น นี่พี่เอต้องทำอย่างนี้หันแล้วรถไปทางขวาแล้วจอดไม่ใช่จอดแล้วหันรถไปทางขวาจอดแล้วหันไปมันไปได้ไงเอาซ้ายว่าง
ขวามีมอไซค์
หมุนต่อ อืม รถเขาเลี้ยวเปิดสัญญาณไฟเลี้ยวไปหมุน
โอเค
ครูบอกพี่เอว่าไงครูสอนว่ายังไง
ให้มองทางที
คืนไม่ใช่ครูบอกว่าให้มองไปถ้ามีรถมาน่ะให้ดูด้วยเขาเปิดสัญญาณไฟเลี้ยวไหม เขามาช้ามาไวไม่ใช่เห็นอย่างเดียวว่ามีรถมา ล่ะอย่ามองแค่ว่าเฮ้ยมีรถมาเมื่อวานรถมาตั้งเป็นกิโลโหไกลมากเลยสามล้อซาเล้งขายนมอ่ะโหวิ่งตอกแตกตอกแตกมาช้าๆครูบอกไปว่างเลี้ยวพี่เอไม่ไปพี่เอรถมา อยู่ห่างไปสองสามเสาไฟฟ้าได้อ่ะ นั่นเห็นไหม ทำให้เรา ฝึกเลยเนี่ยตอนนี้รถน้อยๆฝึกตัดสินใจ เพราะอยู่บนถนนใหญ่นี่รถเยอะแยะจะตัดสินใจได้ไงเห็นไปมองไปมีแต่รถ นี่รถมาคันเดียวตัดสินใจไม่ได้เลยว่าเอ๊ะเราต้องไปหรือเราต้องจอดรอ แล้วเวลาที่ครูเพ็ญสอนนะ อะไรที่ทำไม่ได้ ทำแล้วทำไม่ได้ ไม่ใช่ว่าครูจะปล่อยผ่านแล้วเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นที่มันง่ายกว่านั้นนะ เมื่อวานเรามาตรงนี้กันแล้ว พี่เอทำไม่ได้เลยขับรถให้ตรงทางก็ไม่ตรง เลี้ยวก็ไม่ได้ เลี้ยวนี่ไม่ต้องพูดถึง เบรกเหรอ ไม่ได้ ปล่อยไหล ปล่อยไหลไปเลย รถไหลลงสะพานไปเลย กับเบรกจอดหัวทิ่มได้อยู่แค่นี้ คือไม่ได้อะไรเลย ถามว่าครูก็สอนกลับมาค่ะ ทำใหม่ ทำให้ได้ เพราะว่าถ้าเราอยู่ตรงนี้ไม่ได้ นั่นมันแปลว่าเราขับรถไม่ได้ อันนี้ง่ายกว่าอยู่บนถนน บนถนนใหญ่โหดร้ายกว่านี้เยอะ และมันก็ยากกว่านี้เยอะ แล้วอยู่แค่นี้ยังอยู่ไม่ได้ เราจะไปทำอะไรได้ ปรับซ้ายว่าเออ จ้า ไปตรงไป อืม อย่าหลบรถคันอื่นจนรถเราลงข้างทาง เอาแค่พอดีทำไม่ได้ครูให้ทำใหม่นะคะ เวลาครูเพ็ญสอนไม่ใช่ทำไม่ได้แล้วเปลี่ยนปล่อยผ่านขับทางตรงกันให้ได้ ไม่เอา ทางตรงไม่ได้บอกได้ว่ารถว่าเราจะขับรถเป็นหรือไม่เป็น ต้องเลี้ยวค่ะ เลี้ยวให้เป็น เบรกให้เป็น ไม่เป็น เอาใหม่ เอาใหม่ ทำใหม่ค่ะ ทำใหม่จนกว่าจะทำได้การขับทางตรงบนถนนใหญ่ ตอนนี้นะ ณ ตอนนี้ถ้าเกิดครูพาพี่เอไป พี่เอก็ทำได้ แต่ทำได้เพราะครู แล้วก็ตัวเองก็ลนลนลานลานไป มันไม่มีประโยชน์ อีกอย่างหนึ่งขับทางตรง มันก็ง่ายด้วย ไม่ได้ยาก ไม่ได้ซับซ้อนอะไร คันหน้าเบรกเราก็เบรกแค่นั้นเอง เดี๋ยวเราเลี้ยวเป็นเบรกเป็นก่อน เราออกถนนนี่ง่ายมาก ต่อให้ครูไม่สอน ครูไม่นั่งไปด้วยเราก็ไปได้ขับได้ตรงทางค่ะพี่เอ สังเกตไว้ว่ารถเราเบียดซ้ายเบียดขวาไหม อืม เมื่อวานนะ สัญญาณไฟไม่รู้จักเปิดเองเลย ครูไม่บอกให้เปิดก็ไม่เปิดขาดสติไง เบรกชะลอ ตอนที่เราจะถึงสะพานเนี่ย พี่อย่าแตะคันเร่งเกินนะคะ เบรกชะลอไว้ เออ ไม่จอดนะคะ ไม่จอด ไป ปล่อยเบรกมา ถึงสะพานแล้วค่ะ อ่ะ เลี้ยว เลี้ยว ค่อยๆ พี่เอ หมุนเยอะอลังวังเวอร์ไหม ดูวิธีการหมุนสิ คืนมันเลี้ยวเข้าเลนนี่ข้างสะพาน นี่นี่นี่ไม่คืนอย่างนั้นพี่เอจะชน พี่เอชอบหมุนไวๆ แล้วก็รู้นะว่ามันผิด คืน หมุนเยอะๆอ่ะ หมุนเป็นรอบๆเลย ไม่รู้เอาที่ไหนมา หมุนแบบไม่คิดชีวิตเลย มี มีเท่าไหร่ฉันจะหมุนให้มันหมดอ่ะ ประมาณนั้นน่ะ หันหน้ารถไปทางขวา ถึงคอสะพานแล้วเนี่ย หันหน้ารถไปนิดนึงพอ ไม่ต้องเยอะค่ะ เพราะมันแค่หันไป เออ ค่อยๆจอด เออ นั่นแหละซ้ายวะเนี่ย ซ้ายมีรถมา ดูซิว่ามันมาไวหรือมาช้า เออมอไซค์มาเร็วเพราะสองคันเลยอย่างเงี้ยมาเร็วเมื่อวานนะอยู่นู่นแถมรถนมตุ้เน่งตุ้เน่งมาจอดดูปะ
มอเตอร์ไซค์
ขวาว่างไปปล่อยเบรกไปเลี้ยวพี่วะพี่ทำอะไร เห็นมองค้างอยู่มองทางได้แล้วพี่ไปดิ พี่ต้องหันมามองหน้ารถตัวเองนะแล้วหันมามองที่เลนซ้ายเออแล้วก็ไป คืนค่อยๆหมุนพี่เอไม่ต้องอลังขนาดไม่ต้องหมุนอย่างนี้ค่ะดูสิรถมันไม่วิ่งพี่จะหมุนเร็วทำไมล่ะรถมันไม่วิ่ง หมุนเร็วรถพี่ก็เอียง พี่ทำให้รถมันวิ่งไปด้วยสิแล้วก็คืนเบาๆช้าๆประคองรถไปด้วย แล้วหัดสังเกตด้วยว่ารถตัวเองหน้ารถตัวเองตรงหรือยังที่จะคืนเร็วๆอ่ะ ถ้ารถหน้ารถตรงแล้วโอเคคืนเร็วได้เพราะมันต้องคืนกลับมาให้ตรง แต่นี้รถเรายังเอียงอยู่เลยไป รถเรายังหันเข้าข้างทางอยู่เลย แต่จะคืนพวงมาลัยให้ตรงรถมันก็ไม่ได้ตรงไป เวลาเลี้ยวพี่เอเปลี่ยนใหม่สิทำไมพี่เอหันไปมองว่ามองไปทางนู้นอ่ะ ทำไมไม่หันมามองทาง มือนิ่งอ่ะคือมือนิ่งรถเคลื่อนแล้วมือยังนิ่งอยู่เลยโน่นอ่ะรถวิ่งไปกลางถนนแล้วถึงจะหมุนต่อมันไม่ใช่ถ้ารถเคลื่อนเนี่ยต้องค่อยๆทยอยหมุนไปเรื่อยๆแล้วหมุนทีละเล็กละน้อยประคองหมุนประคองหน้ารถไป หมุนพวงมาลัยประคองหน้ารถไปหันไปตามทางที่เราอยากให้มันไปจะไปซ้ายไปขวาก็เลือกเอาจะเข้าเลนไหน วิ่งไปวิ่งไป แล้วไม่ต้องเพิ่มคันเร่งนะพี่แต่คันเร่งให้คงที่เอาไว้ เวลาก่อนจะขึ้นสะพานทีไรพี่ต้องเพิ่มคันเร่งก่อนถอนทุกทีเลยไปไปอีกไปอีกแล้วชิดขวาไว้นะ ชิดขวาฟังครูเออ อืมเบรกชะลอเบรกชะลอได้แล้วเบรกชะลอ อ่ะไปเลี้ยวพี่เอเลี้ยว พอแล้วพี่เอ เพิ่มนิดหน่อยเพิ่มนิดหน่อยพอ เออเขาเรียกปรับประคองนะคะคืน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  เออรถตรงแล้วนี่นี่หน้ารถมันตรงแล้วพี่เอก็คืนตรงอ่ะเบรกด้วย อย่าเหยียบคันเร่งลง แล้วก็เบรกลงดีๆค่ะตั้งใจเบรกตั้งใจเบรกแล้วเบรกลงดีๆเปิดสัญญาณไฟขวาหรือยัง หันหน้ารถไปทางขวาพี่เอพอถึงอย่าพึ่งสินี่ดูสิหัวรถยังไม่ถึงคอสะพานเลยให้ถึงคอสะพานแล้วหันหน้ารถไปหัน เออแล้วก็ไม่เบรกแรงสิพี่มอไซค์มาทางซ้ายเห็นไหม ยักหน้านี่เขาไปเนาะพี่เอไม่เห็นพี่เอยักหน้าไป ไปเลี้ยว อ่ะพอ คันเร่งไปคืนคืน อย่ามัวแต่ให้รถมันวิ่งนะ เออ มาคืนมาไป ดูมือสิเออไม่ปล่อยมือออกจากพวงพวงมาลัยมาจับมันไว้ สรุปอยู่อย่างเงี้ย รถไม่ตรงไม่ปล่อยพวงมาลัยออกจากมือ ไปกำมันไว้หาศูนย์กลางไม่เจอ อ่ะปรับเข้าอยู่ในเลนซิทำไมขับรถกินเลนขวา อยากขับรถเป็นแต่อยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปไม่เป็นไปไม่ตรงทางเวลาเลี้ยวไม่เคยตรงรับรองได้ว่าเราไปไหนไม่ได้แปลว่าเราขับรถไม่เป็น อยู่ในเลนไหมแล้ว อืม ไปเออรู้จักเปิดสัญญาณสัญญาณไฟรู้อยู่แล้วว่าเราต้องแซงรถกับข้าวนี่ อะไรที่ครูสอนไปแล้วเรื่องที่มันง่ายๆอย่างเช่นเรื่องการเปิดสัญญาณไฟทำเองได้เลย อ่ะเบรกชะลอเข้าซ้ายใช่นี่ไม่ต้องมองนานขนาดนั้นพี่เข้าใจห่างตาเบรกสิทำไมเหยียบคันเร่งอ่ะ ฮะฮะนี่ดูสิตานั่งอยู่ข้างหน้าพี่เอเอาเท้าไปวางคันเร่งไปเบี่ยงออก นิดเดียวพี่เอพ้นแล้ว ไม่ต้องหมุนพวงมาลัยอลังมาหมุนมา ปล่อยมือออกจากพวงมาลัยบ้างสิ เนี่ยปล่อย เออหมุนน่ะหมุนเอาน่ะพี่ มือปล่อยได้ไม่ใช่ไปกำมันไว้ไป แล้วอะไรเมื่อกี้พอหลบเข้าซ้ายไปเหยียบคันเร่ง เราควรเอาเท้าวางเบรกนะเพราะข้างหน้าเป็นคนนั่งอยู่ขวางทางอยู่ กลัวแต่รถจะไม่วิ่ง กลัวชนสิ อย่าไปกลัวรถไม่วิ่ง และไอ้มือน่ะปล่อยออกจากพวงมาลัยบ้างไปกำมันไว้ เวลาคืนจะคืนไม่ทัน แล้วเราหมุนพวงมาลัยกำไว้อย่างเงี้ยเวลาคืนอ้าวลืมคืนคืนไม่ทัน ปล่อยมือหมุนบางทีอ่ะพอเรากำพวงมาลัยไว้หมุนไม่พอด้วยนะ